โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Line Official นะครับผม ก่อนอื่นก็ไปที่ Play Store นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ค้นหาแอปนะครับ พิมพ์ว่า Line Office ดูซิว่ามีไหม นี่ครับ มันจะขึ้นมาว่า Line Official Account อันนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกอันนี้เลย สัญลักษณ์โลโก้มันจะเป็นตัว L เหมือนรูปเกราะโล่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการติดตั้งนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ทำการกดคำว่าเปิดนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบด้วย Line นะครับผม ถ้าใครมีอีเมลหรือสมัครด้วยอีเมลก็เข้าด้วยอีเมลนะครับ อันนี้ผมจะเข้าระบบด้วย Line นะครับ มันจะเชื่อมกับบัญชี Line ของเรานะครับ ว่า Line ของเราเนี่ยมี Official อะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดอนุญาตนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งและก็การเข้า Line Official นะครับ Line ตัวนี้ Line Official ตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นหลังบ้านในการจัดการให้กับ Line Bot นะครับ Line Bot ของเรา ผมจะมี Line Bot อยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับนี่ Line Bot สพว New Official 3 ตัว 4 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็กดคำว่าสร้างบัญชีนะครับ ตั้งชื่อ Account เลือกประเภทไปนะครับว่า Official เราเกี่ยวกับประเภทอะไรนะครับ ใส่ชื่อบริษัทแล้วก็อีเมล หลังจากนั้นก็กดตกลงนะครับ วิธีการสร้างก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้ผมติดตั้ง Line Official เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูว่า Line Bot Official ของผมเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น Line Bot Official นะครับ เราก็สามารถจัดการโพสต์ข้อความเนื้อหารูปภาพอะไรต่างๆได้นะครับ สามารถทำ rich เมนูก็ได้นะครับนี่เวลา rich ในเมนูกดไปที่ YouTube ก็จะไปที่ YouTube กดที่ไปที่ Instagram มันก็จะไปที่ Instagram นะครับย่อได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะทีนี้ผมจะลองโพสต์ดูนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะไปเอาคลิปมาก่อนสมมติว่าคลิปนี้แชร์เสร็จแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Line of Official Account ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ Broadcast กดคำว่าเพิ่มนะครับ เลือกดูว่าเราจะเพิ่มเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะมีเพิ่มเป็นข้อความรูปภาพคูปอง Rich Message Rich Video ข้อความเสียงแบบสอบถาม Card Message อะไรพวกนี้นะครับผมจะเพิ่มเป็นแบบข้อความนะเพราะเมื่อกี้ผมก๊อปลิงก์มานะครับ ผมก็ทำการวางหรือเราจะพิมพ์เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ใส่อีโมจิด้วยก็ได้นะครับสามารถเพิ่มได้อีกนะครับนี่กดเพิ่มตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วก็กดคำว่าต่อไปสามารถที่จะตั้งเวลานะครับว่าจะให้ broadcast ตัวนี้โพสต์ลงวันไหนวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ผมตั้งได้นะครับถ้าไม่ตั้งก็กดออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะ broadcast ทันทีก็กดส่งเลยนะครับ แล้วก็กดส่งอีกรอบหนึ่งตอนนี้ broadcast ไปแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะเด้งขึ้นข้อความ ใครที่เพิ่มเพื่อนLine Official เนี่ยมันก็จะเห็นข้อความนะครับประมาณนี้เห็นไหมครับ มันก็จะโพสต์มาแล้วนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ